ทีนี้เราไปดูในเรื่องของการทิ้งขยะ ATK กันบ้างต้องบอกว่าอันตราย
อืม
นะอันตรายมากๆเลยในส่วนของชุดตรวจ บางคนซื้อมาตรวจเองแล้วไปทิ้งอย่างนี้คือไม่ถูกต้อง
ค่ะ โอ้ใช่
วันนี้เรามีมาแนะนำนะครับ โดยกรมการแพทย์เขาก็ออกมาแนะนำนะครับวิธีกำจัด ATK นะครับบอกว่าทิ้งอย่างไรนะครับให้ปลอดภัยป้องกันการกระจายของเชื้อโควิด -19 นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยนะครับอธิบดีกรมอนามัยได้มีการกล่าวถึงกรณี พบมีผู้ที่ทิ้งชุดตรวจ ATK นะครับแบบที่ใช้แล้วลงถังขยะทั่วไป โดยไม่มีการผูกมัดถุงขยะให้มิดชิด หรือว่าเขียนป้ายบอกเตือนนะครับก็เลยทำให้ประชาชนเนี่ยหวั่นว่าจะเกิดการแพร่เชื้อ ตามจุดที่มีการทิ้งขยะต่างๆ เนื่องจากชุดตรวจ ATK นะครับที่ปนเปื้อนสารคัดหลั่งไม่ว่าจะเป็นน้ำมูกหรือว่าน้ำลาย ที่เราใช้ทดสอบกันก็ถือเป็นขยะที่ติดเชื้อ จึงขอความร่วมมือประชาชนนะครับที่ซื้อชุดตรวจ ATK เพื่อนำมาใช้ตรวจโควิด -19 ด้วยตนเอง ไม่ควรทิ้งลงถังขยะทันทีครับ ขอให้มีการกำจัดอย่างถูกวิธี หากตรวจแล้วไม่ว่าจะขึ้น 2 ขีดหรือขีดเดียวก็แล้วแต่ควรที่จะจัดการเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นผลลบปลอม และอาจปนเปื้อนเชื้อโรคอื่นๆด้วย สำหรับวิธีการกำจัดที่ถูกต้องครับก็คือ ควรฉีดพ่นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ หรือว่าราดด้วยผงฟอกขาว แล้วก็มัดปากถุงให้แน่น แยกทิ้งกับขยะทั่วไปนะครับ ถ้าทำได้ โดยการทิ้งครับก็ควรแยกเป็น2ส่วน ก็คือขยะที่ไม่ได้เปื้อนน้ำมูกน้ำลาย หรือว่าสารคัดหลั่งที่เราทำการสวอปนะครับ เช่น เอกสารกำกับชุดตรวจ แล้วก็กล่องบรรจุภัณฑ์ก็ให้ทิ้งขยะทั่วไปได้ ส่วนขยะที่เปื้อนน้ำมูกหรือว่าน้ำลาย หรือว่าสารคัดหลั่งที่เราใช้ทดสอบกันนะครับ หรือว่าจะเป็นตลับหรือแผ่นทดสอบหลอดใส่น้ำยา ต้องแยกครับ พวกนี้ต้องแยกแล้วก็จัดการขยะให้เรียบร้อย เพราะว่ามีโอกาสที่จะแพร่กระจายของเชื้อโรคได้ แนวทางการจัดการ ATK ที่ใช้แล้วอย่างถูกวิธีนะครับ เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อโรค ก็แบ่งออกเป็น 2 กรณี กรณีที่ 1 ก็คือในพื้นที่ชุมชนนะครับที่มีระบบการเก็บขนขยะ ให้มีการเก็บรวบรวมขยะติดเชื้อเป็นประจำทุกวัน โดยใส่ถุงขยะสีแดง 2 ชั้น โดยถุงชั้นแรกก็ต้องมัดปากถุงแล้วก็ฉีดพ่นบริเวณปากถุงด้วยสารฆ่าเชื้อ เช่นแอลกอฮอล์ 70% ขึ้นไป มัดปากถุงชั้นนอกด้วยเชือกให้แน่น และฉีดพ่นบริเวณปากถุงด้วยสารฆ่าเชื้ออีกครั้ง จึงจะมีการเคลื่อนย้ายไปไว้ณจุดพักขยะนะครับ จากนั้นก็มีการประสานไปยังหน่วยงานที่ทำหน้าที่ให้บริการเก็บหรือว่าขนขยะติดเชื้อในพื้นที่ เช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ เพื่อเป็นการกำหนดวิธีการกำจัดขยะติดเชื้อได้อย่างถูกวิธี 2 กรณีในพื้นที่ชุมชนนะครับ ไม่มีระบบการเก็บหรือว่าขนขยะติดเชื้อ หรือระบบการเก็บขนขยะติดเชื้อเนี่ยเข้าไม่ถึง ให้มีการเก็บรวบรวมแล้วก็ทำลายเชื้อ โดยใส่ถุงขยะ 2 ชั้น ถุงใบแรกนะครับก็คือบรรจุขยะที่ติดเชื้อแล้ว ให้ราดด้วยสารฆ่าเชื้อหรือน้ำยาฟอกขาวเช่นกัน หรือว่าจะเป็นไฮเตอร์ก็ได้ จากนั้นเราก็มัดปากถุงให้แน่นครับ แล้วก็ฉีดพ่นบริเวณปากถุงด้วยสารฆ่าเชื้อ หรือแอลกอฮอล์ 70% จากนั้นเราก็นำมาใส่ถุงขยะอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อ มัดปากถุงทั้งชั้นนอกด้วยเชือกให้แน่น ฉีดพ่นด้วยสารฆ่าเชื้อบริเวณปากถุงอีกครั้ง ซึ่งขยะที่ผ่านการทำลายเชื้อแล้วนะครับก็ต้องประสานไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ เพื่อที่จะนำไปกำจัดขยะนะครับ โดยหลังจากขยะติดเชื้อแล้วเราก็ต้องมีการล้างมือด้วย หลังจากที่เราเอาขยะไปทิ้ง ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือว่าน้ำเปล่า หรือว่าจะเป็นเจลแอลกอฮอล์ทันทีครับ